สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูนะครับ จะแนะนำความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆไม่ใช่เล็กน้อยหรอก ใหญ่เลยครับนี่ นี่ให้ดูครับ การจอดรถแบบนี้นะครับ ไม่น่า ไม่น่าทำนะครับไม่ควรทำ เนี่ย
ฮะ ไฟอะไร ติดข้างเดียว
การจอดแบบนี้นะครับจอดต่อตูดกันนี่อันตรายมาก
สายรวมมั้ง
เนี่ยนี่นี่นี่ความรู้เท่าไม่ถึงการครับ ห้ามจอดแบบนี้โดยเด็ดขาด มันอันตรายครับถ้าจอดเดี๋ยวให้ดูเสี่ยบอยจอดครับ ไป ให้จอดแบบนี้ อันนี้แบบสอนนะครับนี่สอนบอกนะครับ ให้รู้ครับ เพราะว่าจอดแบบนี้ครับ หลายรายแล้ว ไหลมาชนกันครับใครรับผิดชอบ ที่นี่ อ่ารถคันที่ไหลแหละต้องรับผิดชอบ แต่ว่าที่จริงไอ้คันที่จอดอยู่มันก็มันก็ผิดนะคันที่จอดเนี่ย เพราะว่า เขาไปจอดข้างหน้าก่อนแล้วเราไม่ไม่สมควรไปจอด เอ่อต่อตูดเขาอย่างนี้ ให้เป็นอุทาหรณ์เพราะว่าผมเคยเจอแล้วแบบนี้ เนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ฟังจะสอนให้ฟัง สอนเสียบอยด้วยนี่ห้ามจอดแบบนี้โดยเด็ดขาดเข้าใจไหม
ครับ
เออ โจ เดี๋ยวจะบอก จอดรถแบบนี้น่ะห้ามจอดโดยเด็ดขาดนะ เนี่ย เนี่ยรู้ไหมว่าห้ามจอด ถ้าเกิดรถคันนู้นไหลมานี่ชนนี่เรียบร้อยเลย นะ เวลาจอดรถให้จอดแบบนี้ นี่ อ่า อย่าไปจอดต่อตูดแบบนี้
ถ่ายรูปให้หน่อย
แบบนี้ผิดแล้วนี่
เอาสวย
เราอย่ามั่นใจครับว่าคันหน้ามันจะไม่ไหลดู มีอะไรรองล้อไหมนี่ เห็นไหม เนี่ย เฮ้ยต้อม มีอะไรรองล้อไหม หาอะไรรองล้อหน่อยวะ เนี่ย อันตรายนะเนี่ย ไหลมาชนนี่
จอดไม่ได้ใส่ยังไม่ไหล
ไม่รู้
ลองดูแล้ว
ไม่ใช่การจอดรถอ่ะห้ามจอดต่อตูดกันอย่างนี้โดยเด็ดขาดเลยนี่ แบบนี้คือผิดเลยนะนี่เนี่ย มันไม่รู้แหละถ้าไหลมาชนเนี่ยคันหน้าเนี่ยต้องรับผิดชอบเลย
คันหน้าเราเจ้าอะไรคันหลังแล้ว
เอา ก็ไม่รู้แล้ว
เอาคันหลังต้องผิด
ไอ้คัน ไอ้คันหลังมันผิดอยู่ไอ้นี่จอดผิดนั่นนี่ ไอ้เนี่ยไอ้นี่มันจอดผิดแต่ถ้ารถนี้ไหลลงมาเมื่อไหร่เนี่ย คันนี้ ต้องจ่าย อันนี้ให้รู้ถ่ายให้รู้เนี่ยให้ทุกคนดูเนี่ยเป็นประสบการณ์นี่ เนี่ย เวลาจอดรถอย่าไปจอดต่อด่ากันอย่างนี้เพราะว่าเจอมาหลายคันแล้ว ไอ้คันที่เสียเงินก็คือคันข้างหน้า
ผิดผมอีก
ฮะ
ก้อนผิดอีก
ไม่ใช่นี่เล่าให้ฟังให้เป็นประสบการณ์ไง ถ้าเองเห็นว่าใครมาจอดข้างหลังเองไงเองไล่ออกเลยนะ ไม่งั้นเองจะเสียตังค์เข้าใจไหม ถ้ารถเราไหลมาชนเนี่ย เสียตังค์แน่นอน เห็นเห็นหลายคันแล้ว
จอดปล่อยเบรกมือยังไม่ไหลเลย
รู้อยู่เองอ่ะไม่ผิดหรอกนี่นี่คันที่ผิดนี่นี่ มันคันนี้ แต่เวลามันมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงอ่ะ ใครเขาจะไปโทษไอ้คันหัวบุบอ่ะเขาโทษไอ้คันนี่แหละตูดไหลมาชนนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยทอทงอ่ะโจทย์ผิด ไม่ได้โทษเองหรอกแค่ถ่ายให้ดู ให้เข้าใจให้ดูกันนี่
แล้วก็ดามาเลยนะ
ฮะ
แล้วก็ดามาเลยนะ
เออมาม่าอะไรนี่ก็ให้รู้เป็นประสบการณ์เนี่ยอย่ามาจอดแบบนี้รถนะ ถ้าจอดนี่จอดแบบนี้นี่ แบบนี้จอดอ่ะเรียงแบบนี้ อันนี้บอกบอกให้เป็นประสบการณ์ครับ ไม่ใช่ให้มามาม่าใครที่มาม่าไม่ต้องมาม่าหรอก
ไม่ได้ด่าไม่ว่าเขาสอน
เอออันนี้เขาสอนทำให้รู้ให้เป็นประสบการณ์ นี่ถ้าจอดอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยปลอดภัยไหมนี่ไม่มีเราไม่มีใครไหลมาชนหน้าคุณลองนี่จอดแบบนี้นะ ถ้าข้างหลังเป็นเหวก็ไหลลงไปเลยนุ่นตุ่มคนเดียว นี่เล่าประสบการณ์ครับเล่าสู่กันฟังครับให้รู้ เล่าสู่กันฟังให้รู้ครับเพราะว่า ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆอ่ะ คุณคิดว่าหมดกี่บาทเอา เนี่ย คิดว่าหมดกี่บาท ท้ายเนี่ยไหลมาชนเนี่ย หมด อ่าตี
วันนี้ดวงไม่ช่วยแล้ววันนี้มันเกิด
หมดตีไปเลยนี่ประมาณเป็นหมื่นนั่นนี่ถ้าไหลมาชนนี่
นี่ไม่ช่วยขนาดนั้นหรอกวันนี้มันเกิดผมหรอก
เพราะว่านี่มันเป็น มันเป็นมอได้นี่มันลงเนินมาด้วยนี่เนี่ย เนี่ย มันลงมอมาดูอ่ะ มันไม่มีอะไรรองล้อด้วยนี่เดี๋ยวดูให้ดู หมอนรองล้อก็ไม่มีเห็นไหม สองข้างไม่มีแต่ว่านี้ใส่ใส่เกียร์คาไว้ใช่ไหม
เกียร์กับเบน
ใส่เกียร์กับเบรกมือ แต่มันก็ คือเอาง่ายๆอ่ะ พยายามจะจอดแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมระยะนี้แป๊บเดียวเลยนี่ ตึ้ม นี่ ให้เป็นความรู้ครับ ใครจะว่าอะไรก็ แล้วแต่ครับแต่ว่า อุบัติเหตุแบบนี้อ่ะมันเกิดขึ้นมาเยอะแล้วหลายคันแล้ว
เอ้ยวันนี้มันเกิดผมโชคดีอยู่วันเนี้ย
วันนี้นะ มันเกิดเองบ่
ใครมันเกิดผมเด้วันเนี้ยน่ะ
โอ้ ผม ผม ผมก็เคยเจอผมก็เคยเคยโดน ตอนนั้นรู้สึกว่ารถเทรลเลอร์หัวยาวผมแหละ รถรถดำไหลมาชน คันนี้แหละ ใช่ไหม จอดติดตูดกันอย่างนี้แหละ ไหลมาชนเลยครับ
มันสามสอง หนึ่งอีกแล้วหนูเห็นไหมน่ะ
อ่าเรือออก
โอ้เมื่อกี้บอกแล้วว่าออก ตายตาย
โอ้ยลืมลืม
สองรูปแล้ว
อ่าได้แล้ว
นี่ เอาอีกแก
อู้รถใครวะ
เออจะลองกองไหมดูจะยัดได้ไหมกองละ
ฮะ
ลองยังไม่ลองใส่กองไหมติดลูกยางหรือเปล่า
อะไร
อะไร
ไม่ตรงนี้ด้วย ต้องเปิดอันนี้ด้วยเปิดสะดือด้วย ฮะ
สะดือดำเปิดไม่ได้
ต้องยกเสื้อขึ้นด้วย
สะดือดำ
พุงเห็นพุง
ยกเสื้อขึ้นด้วย
เปิดไม่ได้เห็นพุง
ยกเสื้อขึ้น
สะดือดำ
ให้เป็นเอวลอยไหมเอวลอยไหม เร็ว ยกขึ้นยกขึ้น
สวยมันต้องมันออกมุมมุมถึงจะสวย
นี่ไหมขึ้นไปนั่งตรงนี้ไหม นั่งตรงนี้ไหม เออนั่งตรงนั้นแหละแล้วก็ห้อยขาลงมา
หักหักหัก
ขึ้นไปนั่ง นั่งเลยไม่หักหรอกเออ เอาหัวเข้าไปข้างในนั้น
ใครนั่งในไหนไหนไหน
นั่นน่ะ
เอายังเอายัง
โอ้ยอันนี้ก็บังหน้าสิ
เออเอา
เอายิ้ม
ทำท่าแบบสบายสบาย หนึ่งสอง action หนึ่งสอง action
ได้ยัง
ได้ยัง
เห็นแชะ
<coughs> เอาอีกท่าหนึ่งไหมอีกท่าหนึ่ง อีกท่าหนึ่ง
ไหน
อีกท่าหนึ่งหันก้นมาทางนี้
พอพอนั่นไม่ได้
หันก้นมาแล้วก็ให้ให้ก้นมันงอนงอนหน่อยเอาหน้าไปข้างหลัง
นี่ป่ะ
เออ
ตากล้องหนีแล้วอ่ะ
เออถ้าใส่บางฝุ่นแบบของดินด่วนนี่สวยเลยนี่ เนี่ยแบบน้องมะนาวเนาะโหดดี
เอาเนี่ยพี่ท็อปซื้อมาให้แล้วไม่ใช่เหรอ
ซื้อใส่ข้างหลัง
อ๋อ
ไว้ใส่ข้างหลัง เนาะ ฝากเป็นอุทาหรณ์ครับพี่ๆน้องๆคนไหนดูคลิปนี้ก็ นี่ครับ พยายามอย่าจอดรถแบบนี้นะครับ ต้องบอกไว้เลย เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดมาแบบ เราไม่รู้ครับอุบัติเหตุเกิดมาเราไม่รู้หรอก ไม่สามารถรู้ได้คือเอาให้เราเป็นเป็นความเคยตัวของเราเลยให้เรารู้ว่าถ้าจอดแบบนี้แล้วอย่าจอดเด็ดขาด ต่อให้คันข้างหน้าใส่เบรกมือใส่อะไรให้ดีแค่ไหนก็ช่าง เราพยายามทำตัวเราให้รู้ว่า อย่าจอดแบบนี้อันอันตรายครับ เนี่ย เพราะว่ามันไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าเคยเจอมาหลายคนแล้ว เคยเจอด้วยตัวเอง แล้วเคยเห็นคนอื่นก็โดน คนที่โดนนี่คนอยู่ข้างหลังอ่ะ คนอยู่ข้างหลังนี่ ถ้าคันข้างหน้ามาชน คันข้างหน้าเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ แต่จริงๆแล้วไอ้คันหลังอ่ะผิด เพราะคันหลังอ่ะมาจอดต่อตูดเขา มันก็เลย คุยกันลำบากเนาะ เพราะว่า คันหน้ามันมันไหลมาชนเนาะ
พอแล้วมั้งอะไรเปลี่ยนท่าอื่นบ้าง
เอาท่าอื่น เอาหันหน้าไปหารถ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เอาไปไปไป
ไม่เอา
เอาไปไหน หันหน้าไปหารถแล้วก็ทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เออ เอา เอามือมาจับตรงนั้นด้วย เอามือมาจับอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
ใครจะแต่งสไตล์น้องมะนาวก็ได้ครับ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ โอ้ โอ้ ใช้ปวนใหม่แล้วครับ โอ้ ดูดิ คันไหนคันนั้นแหละ <coughs> ยกล้อ ยกล้อ
ยกล้อสูงสูง
โอ้ เอาให้ เอาให้ยายจ๋าหล่นเลย เอาให้ยายจ๋าหล่นเลย โอ้โอ้
พอแล้ว
บอย บอย ไปถ่วงล้อดูหน่อยดิ บอย ไปถ่วงล้อกับช่างเอวดูหน่อยดิ บอย ถ่วงล้อกับช่างเอวดูหน่อยดิ ถ่วงเป็นไหม
โอ้ยมันเห็นคันนี้เนาะเห็นแค่คันนี้คันเดียว
เงาะเงาะ
อะไรหล่นอ่ะ เงินอ่ะ นู่น
บิน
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 มีเด้ไม่เปิด
บอย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
ล้อ
ถึงหอยเบียร์นะ
ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน
เบียร์
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ